ร้านเด็ดบอกต่อพามาเลือกชิมอาหารจานโปรดที่ร้านโปรดกับเมนูหลากหลายที่ถูกใจคนทั้งครอบครัว ทั้งคาวหวานหรือจะเมนูจานเดียวก็มาทานได้ทุกวันแบบไม่ซ้ำเมนูเยอะขนาดไหนไปดูกันเลย
เมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือเป็นเมนูยอดฮิตเราเอาสามชั้นไปชุบแป้งแล้วทอดให้กรอบแล้วไปคั่วเพิ่มรสเค็มรสหวานมันจะแห้งๆนิดนึงครับแต่พอมาเจอข้าวที่นุ่มเหนียวกำลังดีเม็ดเรียงตัวมันก็มาทานแล้วมันก็เข้ากันทางร้านเลือกใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรเพราะว่ามันมีความเหนียวนุ่มหุงมาแล้วมันจะเม็ดเรียงสวยครับทานกับเมนูไหนก็อร่อยมันคุ้มค่าครับเพราะว่าซื้อมาตัวเดียวเนี่ยมันเข้าได้กับทุกเมนูที่เราทำในร้านเป็นข้าวเป็นจานทานคู่กับกับข้าวหรือเป็นข้าวผัดที่ทางร้านมีก็ได้ทุกเมนูครับทะเลผัดไข่เค็มซอสมันก็จะเข้มข้นพอมาทานกับข้าวที่นุ่มเหนียวกำลังดีมันก็จะเข้ากับเมนูที่เราคัดสรรมาให้ลูกค้าครับข้าวผัดปลาสลิดเราก็เอาปลาสลิดมาเลาะก้างไม่มีก้างเลยหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็เอามาทอดให้กรอบเอาข้าวมาผัดก็ข้าวตัวนี้หุงเสร็จเราก็ผัดได้เลยครับเราใช้ข้าวตัวนี้ในการผัดในหลายเมนูข้าวเขียวหวานไก่อบข้าวคั่วกลิ้งไก่กรอบมันเหนียวนุ่มพอดีแล้วไม่เละจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปครับผมอย่างพวกเมนูที่ทอดกรอบมาแล้วโจทย์ยากคือมาทานกับข้าวถ้าข้าวมันยังแข็งมันไม่นุ่มมันไม่เรียงตัวครับมันก็จะไม่อร่อยอย่างข้าวผัดเขียวหวานไก่อบเราใช้ไก่ชิ้นใหญ่เป็นชิ้นนะครับผมมาอบกับซอสเขียวหวานที่เราทำเองเอาลงมาคลุกกับข้าวแล้วก็ผัดตัวข้าวออกมามันก็จะหอมนุ่มครับเรียงตัวดีช่วยเสริมให้กลิ่นเขียวหวานมันหอมยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากเมนูข้าวแล้วเราก็ยังมีพวกเมนูของทอดมีสปาเกตตี้มีสเต็กของทานเล่นครับสั่งกันเยอะก็เป็นมาม่าต้มยำน้ำข้นรวมมิตรทานร้อนๆคู่กับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยครับเด็กๆก็จะมีเมนูขนมนะครับที่สั่งกันเยอะก็จะเป็นโทสต์สังขยาใบเตยครับผม
ร้านนี้ต้องเป็นร้านโปรดของใครหลาย ๆ คนสมชื่อร้านแน่นอน เพราะเอาใจใส่ลูกค้าทุกเพศทุกวัย มีเมนูหลากหลายให้เลือก โดยเฉพาะความพิถีพิถันเรื่องข้าว ทั้งข้าวสวย ข้าวผัด ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรที่เก็บในอุณหภูมิ สิบห้า องศา ทำให้ข้าวใหม่หุงแล้วหอมนุ่มเหนียวหนึบเม็ดเรียงสวย กินแบบไหนก็อร่อย
เวลาว่างก็จะเข้าไปดูเพจ Makro Horeca Academy ครับจะมีความรู้ใหม่ๆให้อัปเดตในเรื่องของการจัดการทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านสมัครฟรีเรียนฟรีได้ตลอดนะครับผมฝากร้านโปรดด้วยนะครับร้านตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาออกบางบัวทองร้านโปรดก็จะมีทั้งเมนูโปรดเกมโปรดเพลงโปรดมากับคนโปรดได้ทุกเพศทุกวัยครับผม